คือคุณสมชัยเองเขาบอกว่าให้ไปฟัง เขาไปเลคเชอร์
อ่าค่ะ
นะฮะซึ่งก็เขาก็ไปเลคเชอร์จริงนะฮะเมื่อวันที่ 23 กันยาเวลา 9 โมงถึงประมาณ 11:30 ที่สถาบันพระปกเกล้านะฮะ เราก็ผมไม่ได้มีโอกาสไปนั่งฟังนะครับผมก็ติดตามคราวนี้ผมก็ติดตามจากสื่อ นะฮะซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสื่อเขาก็จะพยายามเก็บเอาเนื้อหาสำคัญเนี่ยมานำเสนอต่อท่านผู้อ่าน
ค่ะ
ทางบ้านแล้วก็ คนเล่าข่าวทั้งหลายตามสถานีช่องต่างๆนี้ก็จะทำหน้าที่ต่อไป
ค่ะ
ผมก็จะจดจะจ่อผมตามเรื่องนี้เลยนะฮะแต่ก็ปรากฏว่าจากสื่อสิ่งพิมพ์นะฮะ
อืม ค่ะ
เนื้อหาที่ออกมาน้อยมากเลย
อืม
น้อยมากนะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคุณสมชัยเนี่ยบรรยายอะไรไว้เยอะมากมายขนาดไหน
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณสมชัยนะฮะในเว็บไซต์ของคุณเนี่ยเขามีเนี่ยมีเว็บเพจเลย
เป็นเหมือน
แล้วเขา
Facebook ของเขาอะนะคะอืม
เฟซบุ๊กเขานะฮะ แล้วเขาก็ไล่กรอยู่เรื่อย
ใช่ค่ะ
คุณก็ไปเอาเนี่ยนะคลิปเนี่ยมาออกหน่อยได้ไหมเผื่อผมจะได้นั่งฟังว่าคุณไปบรรยายอะไรไว้
ค่ะ มีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ
ที่สถาบันการพระปกเกล้านะฮะในหัวข้อประสบการณ์ประชาธิปไตยกับกระบวนการการเลือกตั้งและลงประชามติ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะซึ่งคงจะมีการบรรยายเยอะ
อืม
คราวนี้เนี่ยในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสกอตแลนด์เนี่ยนะฮะทั้งสื่อเขาเขียนอย่างนี้นะ
ค่ะ
สำหรับเนื้อหาการบรรยายของนายสมชัยอธิบายถึงขั้นตอนการออกเสียงประชามติของสกอตแลนด์ว่าทำกันอย่างไรมีการรณรงค์กันอย่างไรตลอดจนประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างไร นอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างกระบวนการเลือกตั้งและการลงประชามติของสกอตแลนด์กับของประเทศไทยแตกต่างกันอย่างไรบ้างเป็นต้น
ค่ะ
แม้ผมฟังแล้วผมตื่นเต้นนะฮะผมอยากให้สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยลองเอาแปะไว้ในเขาเรียก
Facebook ของเขา
เฟซบุ๊กของคุณนะฮะผมอยากจะเข้าไปดูว่าคุณพูดอะไรไว้บ้างเพราะผมสงสัยมากเลยเวลาที่คุณจัดการเลือกตั้งเมื่อวันที่2
ค่ะ ค่ะ
กุมภาเนี่ยสำหรับผมนะ
ค่ะ
มันล้มเหลวโดยสิ้นเชิงทั้งที่มันไม่ควรจะล้มเหลว
อืม
เพราะในวันนั้นยังมีรัฐบาลรักษาการคือท่านนายกยิ่งลักษณ์นะฮะ
ค่ะ
และในวันนั้นนะฮะไม่ใช่วันนี้นะฮะวันนั้นเนี่ยท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านยังเป็นผู้บัญชาการทหารบกอยู่และท่านก็ยินดีให้ความร่วมมือรัฐบาลผมสงสัยเลยตั้งแต่แรกเลยนะฮะ
ค่ะ
ในเมื่อท่านรู้ตั้งแต่ต้นคือดูเหมือนว่าคุณสมชัยเนี่ยพอได้รับเลือกตั้งได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะฮะให้มาทำหน้าที่เป็นกรรมการการเลือกตั้งนี่เขาได้ประชุมกันและมอบหมายให้สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยเป็นคนดูแลจัดการการเลือกตั้งโดยเฉพาะ
ค่ะ
และทันทีที่เขาได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าและได้รับหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งก็บอกเลยว่าขอให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไป
อ่า
ผมตกใจเลย
ค่ะ
<laughs> คือท่านผู้ชมครับ คนที่ทำหน้าที่อะไรนะฮะ
อืม
ต้องคิดว่าจะทำให้หน้าที่นั้นสำเร็จได้อย่างไร
คุณต้องรู้จักแก้ปัญหาถ้าคุณเจอทางตันก็ต้องผ่าทางตันออกไปให้ได้
อย่างสมมติผมเป็นหมอผ่าตัดเนี่ย
ค่ะ
เวลาคนไข้เข้ามาเนี่ยผมต้องช่วยคนไข้เลยนะ
อืม
โดนรถชนมาตุ้มเนี่ย
ค่ะ
ผมต้องคิดทุกอย่างเลยที่จะทำให้คนไข้ไม่ตาย
อ่า
ไม่ใช่มาบอกให้คนไข้ถูกชนกระโหลกแล้วกระดูกหักนะกระดูกไขสันหลังหักแขนหัก
อืม รอแลแล้วไม่ไหวไม่ต้องทำไม่ต้องรักษา
พูดอย่างนี้ไม่ได้ฮะ
ค่ะ
สำหรับผมนะฮะซึ่งอาจจะไม่ถูกก็ได้นะแต่ผมตลกนะตลกคุณสมชายว่าเอ๊ะ
ชัดเจน ชัดเจนค่ะ อ่า
พอได้รับหน้าที่เท่านั้นเองนะบอกว่าเฮ้ยขอให้เลื่อนการเลือกตั้งไปอีกประมาณรู้สึกตอนแรกพูดว่า2
ค่ะ
ปีนะตอนหลังบอกว่าปลายปี
อืม
ตอนแรกบอกว่า2 ปีนะฮะตอนหลังบอกว่าปลายปีถ้าผิดเนี่ยคุณสมชายแก้ประเด็นได้นะเอ๊ะคุณตอบอย่างนี้ดิ <laughs> คือหน้าที่ของใครเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คนคนนั้นต้องพยายามคิดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่พอเขาพูดอย่างนี้ผมตกใจมากเลยหมายว่าคุณพยายามที่จะไม่ทำหน้าที่ของคุณใช่หรือไม่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ่า อันนี้ตั้งคำถาม
ใช่หรือไม่ครับ ใช่ไหมใช่ไหมครับคุณพยายามไม่ทำหน้าที่ก็ถ้าคุณรู้ว่ามันมีการชุมนุมที่ดูเดือดรุนแรงกปปสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณดูแล้วมันจะอันตรายเนี่ยคุณทำไมไม่ขอความกรุณาจาก
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ผู้บัญชาการทหารบกนะฮะ
ค่ะ
ไปจัดรับสมัคร
อือฮึ
นะฮะในค่ายทหารผมเชื่อว่าถ้าไปจัดรับสมัครผู้รับสมัครนี่นะเป็นในค่ายทหารเนี่ยกปปสไปร้องไม่ได้หรอกครับอย่างนี้ก็พร้อมที่นั่นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วข้อต่อมาสมมติถ้าคุณไม่จัดแล้วเนี่ยนะเขาไปอยู่ที่ตำรวจเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วคุณทำไมไม่เอาอะไรอะประวัติการสมัครทั้งหมดเนี่ยของผู้สมัครเนี่ยนะจากตำรวจเนี่ยไปแล้วมันก็จะได้มีผู้รับสมัครเนี่ยผู้สมัครแข่งขันเนี่ยนะครบทุกเขต
ค่ะ
เพราะว่าประเด็นสำคัญที่ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะท่านวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะนั้นก็คือว่า
ค่ะ
มีผู้ลงสมัครไม่ครบทุกเขตเนี่ย
อืม
ก็เข้าไปอยู่ในโรงพักวันนั้นแหละเพราะมีกปปสไปปิดล้อมไงแหละครับแล้วก็ไปอยู่ที่โรงพัก21
ค่ะ
ชั่วโมง
อืม
ในช่วงนั้นคุณก็ส่งคนไปรับเอกสารทั้งหมดก็ได้หรือถ้าคุณกลัวเนี่ยนะหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ไปรับเอกสารตอนชั่วโมงที่22ก็ได้บอกให้ทุกคนอยู่ก่อนตอนนั้นเขาถูกปิดล้อมไป21
ค่ะ ค่ะ
ชั่วโมงนะตัดน้ำตัดไฟไม่ได้ดื่มนะ
ค่ะ อืม
<laughs> ไม่ได้รับทานอาหารแต่ว่าทางกกต.เขาไม่ได้พยายามคิดให้มันเป็นไปได้
อ่า อืม
นี่คือวิธีการคิดที่ให้มันเป็นไปได้ไงฮะ
หรือจะใช้ช่องทางอื่นเช่น
ใช่
อีเมล
ใช่
การส่งผ่านทางจดหมาย EMS คือช่องทางในการที่จะสมัครมันก็มีหลายช่องทางอยู่
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
ค่ะ
แล้วข้อต่อมาเนี่ยถ้าคุณเห็นว่าเฮ้ยเขาไปปิดล้อมลงพิมพ์คุรุสภาแล้วนะแล้วทำไมคุณไม่กราบเรียนไปยังพระท่านผู้บัญชาการฐานบกในสมัยโน้นนะฮะ
ค่ะ
ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขอให้ นะฮะหน่วยพิมพ์ของทหารซึ่งมีทุกกรมนะฮะ
ค่ะ
มีทุกกรมและ การผิดยอดเยี่ยมเลยการพิมพ์อ่ะให้เขาพิมพ์
อืม
แล้วถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยเขาพยายามที่จะปิดล้อมรถที่จะไปส่งบัตรคุณก็ให้ทหารสิครับเอาเฮลิคอปเตอร์ทหารไปเอารถฮัมวี่ทหารไป
อืม คุ้มกันอารักขา
คุ้มกันส่งบัตรไปถึงที่สิครับนี่เพราะว่าไม่พยายามคิดให้มันเป็นไปได้ไงผมคิดของผมอย่างนี้นะ
ค่ะ อืม
จริงหรือเปล่านี่ไม่ทราบคุณสมชายต้องตอบเองเพราะว่าคุณรู้อยู่แก่ใจของคุณเองผมไม่รู้ผมมองจากคนภายนอกอะนะฮะผมก็มีสิทธิ์คิดของผมอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเขาก็เลยไปดูที่สกอตแลนด์
ค่ะ สกอตแลนด์ค่ะ
ไปดูเทียบเขาบอกว่าเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างการเลือกตั้งและการลงประชามติของสกอตแลนด์ของประเทศไทยแตกต่างกันอย่างไรบ้างนี่สื่อเขาเขียนแค่นี้นะ
ค่ะ
นั้นผมอยากให้คุณสมชัยเนี่ยเอาสิ่งที่คุณบรรยายเนี่ยไปโพสต์ไว้ใน Facebook ของตัวเองเผื่อผมจะได้ตามไปดูว่าคุณพูดอะไรไว้บ้าง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ทีนี้ดูประเด็นสิครับดูประเด็นว่าที่เขาไปสรุปมาหลักการ4ข้อของการลงประชามติของสกอตแลนด์นะฮะ
ค่ะ
ขอเอาสไลด์เข้ามาเลยนะครับ นะว่าคุณสมชัยเนี่ยไปเวลาไปบรรยายที่สถาบันพระปกเกล้าแล้วก็สื่อเขานำมาเสนอนะ
ค่ะ
มีเนื้อหาอะไรบ้างผมพยายามสรุปเอาจากสื่อนะเพราะเราไม่ได้ไปฟังด้วยตัวเอง
ค่ะ
นะหลักการ4ข้อสำคัญของการลงประชามติครั้งนี้ที่สื่อสรุปมาจากคำบรรยายของคุณสมชายเขาบอกว่าผู้มีสิทธิ์ลงประชามติต้องสามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้โดยไม่มีสิ่งกีดขวางนี่ไง <laughs> คุณสมชายฮะ
ค่ะ
คือเขาเรียกว่าดูหนังดูละครแล้วต้องมองย้อนดูตัวเองด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือไปดูสกอตแลนด์ได้ผมไม่ได้ถามคุณในเรื่องงบประมาณที่คุณไปทำนะและผมไม่ได้ตั้งคำถามว่าคุณไปใช้งบคุ้มค่าหรือเปล่าคุณไปเที่ยวหรือเปล่าผมไม่ได้ถามคุณเรื่องนั้นหรอกแต่ผมเอาเนื้อคุณเนี่ยเอาเนื้อคุณ
อืม อ่า คือไม่มีปัญหาตรงนั้นนะคะ ค่ะ อ่าที่คุณออกมาบรรยายเนี่ยนะคะ
ไม่มีสิ่งกีดขวางเนี่ย
ค่ะ
ที่จริงเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะคุณก็คิดออกอยู่แล้วคุณเป็นคนบอกเองว่าให้เลื่อนไปเลยปลายปีหรือไม่อีก2 ปีได้ไหมอะไรเงี้ยคุณก็รู้ว่ามันจะมีเรื่องอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วทำไมคุณไม่ขอความกรุณาไปยังที่
อืม
นะฮะผู้บัญชาการทหารบกในวันนั้นเพื่อไป
ค่ะ
ให้มีการสมัคร <laughs> ถ้าไปสมัครในราบ11ซึ่งมีเนื้อที่เยอะนะผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นพันไร่นะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วทหารก็คุ้มกันอยู่เต็มอ่ะกปปส.เข้าไปไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ทั้งการไปสมัครก็ดีการไปลงประชามติก็ดีเนี่ยนะฮะ ของสกอตแลนด์ไม่มีสิ่งกีดขวางของเราเนี่ยไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งก็จะไม่มีสิ่งกีดขวางถ้าคุณสมชัยได้ใช้ความพยายามมากเพียงพอ
อืม
นะความเห็นของผมเนี่ยผมเห็นว่าคุณสมชัยนี่ใช้ความพยายามยังไม่เพียงพอครับนี่เรื่องที่หนึ่งนะฮะ
ชัดเจน
เขาบอกว่าของเขาเนี่ยไม่มีสิ่งกีดขวางผมว่าของเราก็ไม่มีสิ่งกีดขวางได้เหมือนกันนะ
ถ้า
แต่คุณได้ใช้ความพยายามเพียงพอแล้วหรือยัง
มีความพยายาม ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ยผู้ลงคะแนนเสียงทุกคนจะได้รับการปฏิบัติเหมือนกันเป็นแบบเดียวกัน
อ่าตรงนี้ยังไงคะคุณหมอคะ
ดูสิครับกรุงเทพมหานครเนี่ย บางบริเวณนะอย่างเช่นผมจำได้เลย
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในเขตของผมอะเขตจตุจักรเนี่ยถูกปิดล้อมแล้วคุณป้าฮะ
ค่ะ อ่า
คุณป้าคนนี้เก่งมากนะเขา
คุณป้าไฟฉายใช่ไหมคะอ่า
ค่อยๆเดินข้ามทีละท่านนะแล้วก็ขอโทษก่อนนะเดินข้ามไปเดินข้ามไปแต่ทำไมบางบริเวณเนี่ยนะฮะบางเขตเนี่ยทำไมเข้าไปได้สบายๆบางเขตเข้าไปได้สบายๆแต่บางเขตเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้อยู่ตั้งแต่เช้าจนหมดเวลา3
ค่ะ อืม
โมง
ค่ะ
ประชาชนรอกันเต็มไปหมดเลยนะฮะแปลว่าของไทยเนี่ยคุณสมชายครับคุณไปดูมาจากสกอตแลนด์นี่นะครับผมก็อยากจะฉายภาพฉายหนังประเทศไทยเนี่ยให้คุณดูแล้วผมอยากจะถามคุณว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรในวันนั้น
ค่ะ
คุณได้ใช้ความพยายามแล้วหรือยัง นอกจากคุณป้าไฟฉายแล้วนะยังมีคุณผู้หญิงที่ปีนรั้ว
อ่าใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะคุณผู้หญิงที่ปีนรั้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยฮะ
แล้วก็มี
แล้วอีกคนหนึ่งนะถูกบีบคอ
บีบคออ่าค่ะ
ท่านผู้ชมครับบีบตรงนี้นะเสียชีวิตได้นะฮะหรือไม่ก็อาจจะพิการตลอดชีวิตได้เพราะว่าตรงนี้มีเส้นเลือดใหญ่อยู่2เส้นพอหากว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอพิการตลอดชีวิตครับมันเกิดขึ้นนะ
อืม
คุณสมชัยได้บรรยายหรือเปรียบเทียบเรื่องนี้บ้างหรือเปล่า
แล้วภาพนั้นตีข่าวไปทั่วโลกเลยนะคะที่ว่าจะไปกันเลือกตั้งเนี่ยนะคะ
ครับ นี่ผมตั้งคำถามนะฮะแล้วผมก็เห็นว่านี่ใช้ความพยายามเพียงพอแล้วหรือยัง
ค่ะ
นะฮะเพื่อเราจะได้มาสรุปถ้าจะมีการเลือกตั้งต่อไปในอนาคต
ค่ะ
และถ้าหากคุณสมชายจะต้องจัดการเลือกตั้งต่อไปในอนาคตอีก
อืม
และถ้ามันเกิดเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ยคุณสมชายจะแก้ปัญหาอย่างไรครับคุณไปสรุปมาจากสกอตแลนด์นี่ผมรับฟังนะฮะ
ค่ะ
คุณสรุป4ข้อ ข้อที่3เขาบอกว่าการบริหารจัดการต้องเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีความคุ้มค่าประหยัด ตรงนี้เนี่ยจะตีความดูหนังดูละครแล้วย้อนดูตัวเองเนี่ยนะฮะคุณบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพและมีความคุ้มค่าและมีความประหยัดแล้วหรือยัง
ค่ะ
นะฮะคุณสมชายฮะผมถามนะฮะแล้วข้อต่อมาเนี่ยข้อ4นะฮะผลการลงคะแนนมีความถูกต้องเป็นที่ยอมรับซึ่งการออกเสียงประชามติครั้งนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เพราะเมื่อออกเสียงแล้วปรากฏว่าไม่แยกตัวและตรงนี้ผมสงสัยความถูกต้องนะคุณสมชายนะผมสงสัยนะและโดยประเพณีแล้วจะต้องรออีก100
ค่ะ
ปีข้างหน้าจึงสามารถทำประชามตินี้ได้ใหม่
อืม
เพราะข้อมูลของผมนี่นะฮะที่รับทราบมาจากสื่อเหมือนกันนะเพราะเราไม่ได้ไปฟังเขาโดยตรง รับทราบมาจากสื่อว่าหัวหน้าพรรค
ค่ะ
Scottish Nationalist เนี่ยเขาบอกไว้นะฮะว่าอีก10 ปีเนี่ยสามารถดำเนินการจัดให้มีการลงประชามติครั้งใหม่ว่าสมควรจะรวมหรือสมควรจะแยกถ้ามีประชาชนนำเสนอขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ใช่ 100 ปี
ไม่ถึง 100 ปีนะคะ
ไม่ใช่100 ปี
ค่ะ
คราวนี้มาดูสิครับโดยความน่าสนใจของการโหวตครั้งนี้มีรูปแบบการโหวต4แนวทางที่คุณแอนพูดไปเมื่อสักครู่นี้แล้วไอ้นี่ไปใช้สิทธิ์เลยนะไม่ใช่การสมัครนะฮะเมื่อกี้คุณแอนพูดถึงการสมัครใช่ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือสมัครทางอินเทอร์เน็ตสมัครทางอีเมล
อีเมล
นะสมัครทาง EMS นะฮะเป็นต้นนี่เนี่ยการโหวตเลยนะ
EMS อืม
แล้วคุณสมชายบอกว่าบางขั้นตอนไม่สามารถทำในประเทศไทยนี่ความเห็นส่วนตัวของคุณสมชายนะ
ค่ะ
ผมอาจจะเห็นด้วยหรืออาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะเขาบอกว่ามี4แนวทางหนึ่งก็คือมาใช้สิทธิ์ด้วยตนเอง2ลงคะแนนทางไปรษณีย์ท่านผู้ชมครับสกอตแลนด์นี่เขาก้าวหน้าไปจนถึงขั้นที่ว่าสามารถส่ง
ค่ะ
นะฮะใบตัดสินใจว่าจะเห็นด้วยกับการรวมประเทศหรือเห็นด้วยกับการแยกประเทศโดยการส่งทางไปรษณีย์ได้ฮะคุณแอน
อืม ค่ะ
ดูสิครับแต่คุณสมชายก็บอกว่าบางอย่างบางขั้นตอนไม่สามารถทำในประเทศไทยได้ไม่ทราบว่าในการบรรยายเนี่ยคุณสมชายได้พูดอย่างชัดเจนหรือเปล่าเพราะครั้งที่แล้วมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วผมคิดว่าการสมัครเนี่ยควรจะต้องสมัครทางไปรษณีย์ได้นะ
ค่ะ
EMS เนี่ยควรจะสมัครได้แล้วอินเทอร์เน็ตในวันนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะสร้างมาตรการรักษาความปลอดภัยของผู้ที่จะสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยอย่างยิ่งยวดเลยนะฮะ นาซาเนี่ยเขาใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะฮะ
อืม
ถ้าหากนาซาไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเขาไม่สามารถติดต่อกับไอ้พวก ยานอวกาศต่างๆได้แล้วทำไมนาซาถึงใช้อินเทอร์เน็ตฮะเขาไม่กลัวแฮกเกอร์เนี่ยเข้าไปถล่มนาซา
ค่ะ อืม
แปลว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยสามารถรักษาความลับอย่างยิ่งยวดได้เมื่อเป็นอย่างนี้ผมก็เชื่อว่ากระบวนการเลือกตั้งทั้งหมดเลยสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ถ้าคุณทุ่มเทศึกษาให้มากเพียงพอเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
ความพยายามไม่เพียงพออีกแล้วนะครับ
ค่ะ อ่าอันนี้เป็นข้อสรุปใช่ไหมคะคุณหมอ
เขาบอกว่าทางสกอตแลนด์เนี่ยลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์ได้
ค่ะ
นอกจากลงใช้สิทธิ์ด้วยตนเองนะและใช้ proxy ได้ด้วยนะ
อืม
ลงคะแนน
proxy ก็คือการลงคะแนนแทนกันอืม
แทนกันเลย สมมุติผมไปไม่ได้ผมมอบคุณแอนเนี่ยไปลงคะแนนแทนผม
โอ้
โดยบอกว่าผมเนี่ยต้องลง รวมประเทศอย่างเงี้ยเขาบอกว่า proxy vote ได้ฮะโดยการมอบฉันทะเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม
เขาทำได้นะฮะสุดท้ายคือการลงคะแนนเสียงแทน
ค่ะ
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
ค่ะ
เห็นไหมครับ
มองคุณหมอมองยังไงที่ทางคุณสมชัยบอกว่าทำไม่ได้มันเกี่ยวกับว่าอีกกลุ่มหนึ่งยังคงดูถูกคนไทยไหมคะว่าไม่มีความรู้ประชาธิปไตยเพียงพออะไรต่างๆนานา
ข้อแรกนี่ผมคิดว่าความพยายามมากกว่า
อืม
คืออย่างที่ผมได้กราบเรียนท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ไปแล้วนะครับว่ามนุษย์มีอยู่สองประเภทนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้กล่าวตำหนิคุณสมชายนะผมมองมนุษย์โดยทั่วไปโดยองค์รวม
ค่ะ
คือมนุษย์ที่เขาเรียกว่า ทำให้สำเร็จให้ได้
อ่า
นะ
อยู่ที่ใจ
ทำคือความตัดสินใจเนี่ยมุ่งมั่นเนี่ย
ค่ะ
มุมานะ มนุษย์ประเภทหนึ่งเนี่ยมุมานะที่ให้สำเร็จทำให้สำเร็จให้ได้อีกประเภทหนึ่งก็คือพยายามปฏิเสธบอกไม่มีวันสำเร็จหรอก
ค่ะ
คือพวกนี้จะไม่มีวันที่จะทำอะไรสำเร็จได้เลยในโลกนี้แต่พวกหนึ่งเนี่ยเขาตั้งใจแล้วเนี่ยเขาทำสำเร็จได้ฮะ
ค่ะ
ยกเว้นเป้าหมายเขาสูงเกินไปจริงๆถ้าเขาพบว่าเป้าหมายมันสูงเกินไปจริงๆเขาจะลดเป้าหมายแต่เขาไม่ทิ้งนะเขาจะลดลงมานิดหน่อยแล้วมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะอย่างเช่นที่ผมบอกเนี่ยว่าถ้าใครอยากจะสอบแพทย์ให้ได้นะ สมมตินะเขาตั้งใจมาตั้งแต่ชั้นมัธยมแล้วว่าเขาจะสอบแพทย์ให้ได้เขาต้องตั้งแต่วันนั้นเลยเขาต้องไปศึกษาเลยเขาไปเอาโจทย์มาทำเยอะๆต้องทำคะแนนอะไรบ้างต้องวิเคราะห์เลยนะฮะอย่างสมัยผมจะสอบแพทย์เนี่ยมันมี6วิชาแล้วคะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะได้เช่น400อัพเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้80กี่วิชา
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะ5วิชา8 5 40มัน400อัพแล้วอีกวิชาหนึ่งทำอย่างเหลวไหลนี่ก็ประมาณ50คะแนน
ค่ะ
เป็นต้นนะมันก็ได้อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ความตั้งใจฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เรื่องการเลือกตั้งเหมือนกันเมื่อคุณเป็นกรรมการดูแลเรื่องการเลือกตั้ง
ค่ะ
คุณต้องปักธงในใจคุณเลยว่าต้องจัดการเลือกตั้งให้เกิดผลสำเร็จให้ได้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเกิดความขัดแย้งทางการเมืองมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
เพราะว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับปี 50 อนุญาตให้คุณมีอำนาจเด็ดขาดเลยในเรื่องจัดการการเลือกตั้งก็ทั้งสั่งให้ผู้คนนะฮะในทุกองค์คาพยพของรัฐบาลนะ
ค่ะ ค่ะ
ขององค์กรของรัฐนะฮะมาทำตามคำสั่งคุณได้นะในรัฐธรรมนูญปี
ค่ะ
50 นี่เขียนไว้อย่างนั้นจริงๆผมเคยอ่านให้ท่านผู้ชมท่านฟังแล้ว